การศึกษาธรรมะของสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ลึกซึ้ง อีกเยอะแยะก็ง่ายแล้วล่ะ มันก็อยู่ในกำมือของเรา สำคัญเดี๋ยวเราฝึกตรงนี้ ต้องมีฉันทะ มีความสนุก เบิกบาน กับการฝึกใจหยุดฝึกนิ่ง ควบคู่กับชีวิตประจำวันเราไปเนี่ย ให้มีฉันทะตรงนี้ เราก็เห็นประโยชน์ของการทำเช่นนี้ ที่จะนำความสุขความบริสุทธิ์ ความรู้แจ้งอานุภาพ มาสู่ตัวของเรา เป็นการพัฒนาชีวิตของเราให้มีคุณภาพขึ้น สูงส่งขึ้นบริสุทธิ์ขึ้น พอเราเห็นประโยชน์อย่างนี้เป็นต้นฉันทะมันก็จะเกิด พึงพอใจสมัครใจ อยากจะทำสมาธิ